Oh my god ในที่สุดก็มีคนมาช่วยดีอาแล้วล่ะค่ะหลังจากที่ถูกลักพาตัวนะคะ ล่าสุดเป็นความเคลื่อนไหวค่ะเกี่ยวกับกองถ่าย TYGO นะคะ ที่น้องลิซ่าจะมารับบทเป็นลีอาค่ะทุกคน ล่าสุดค่ะมีการพบว่ามี Coffee Truck นะคะ ไป support น้องลิซ่าที่เซตกองถ่าย TYGO นั่นเองนะ ซึ่งเขาก็บอกเลยว่า อันนี้ก็เพื่อน้องลิซ่านะคะ แล้วก็นักแสดงทีมงาน TYGO ทุกคนค่ะ และดูเหมือนว่าเครดิตที่ไปนี้นะคะ เพื่อนๆเหมือนกับจะเป็นชื่อ สาม คนนะคะ มีคุณ Justin Lee Sol Hyeon-je น่าจะเป็นจากแฟนๆนั่นเองนะเนี่ย ซึ่งแอนก็งงเหมือนกันว่าคือใครนะคะ โดยทั้ง สาม ชื่อค่ะเขาก็จะมีฉายา มันจะคล้ายกับตอนที่น้องลิซ่าไปถ่ายทำ เอ็ม วี เพลง New Woman หรือเปล่านะคะ จะมีพี่ๆที่เขาเป็นเจ้าของชาโน่นนี่นั่นนะคะ เข้าไป support น้องลิซ่าประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ซึ่งแอดก็ไม่รู้จักเหมือนกัน แล้วก็มีแฟนๆนี่ค่ะถามว่าเออรายชื่อของพี่ สาม คนนี้คือใครนะ อันนี้แอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แต่ว่าล่าสุดได้เห็น Coffee Truck เนี่ยก็รู้สึกว่าอ่าเป็นความเคลื่อนไหวค่ะทุกคนแปลว่าน้องลิซ่ากำลังถ่ายหนังอยู่นั่นเองนะ เอาเป็นว่าถามว่าใครส่งรถไปให้นะคะแอดก็ไม่รู้จักแต่ว่านี่คือชื่อค่ะ เขาจะมี สาม ชื่อเนาะแล้วก็เหมือนกับมีชื่อของเขาที่เป็นฉายานั่นเองนะประมาณนี้ค่ะ อย่างไรก็ขอให้น้องลิซ่าสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้เสมอรอติดตามผลงานแล้วก็รอติดตามความปังลูกสาวอยู่แปลว่าตอนนี้กำลังถ่ายทำกันอยู่นะสิคะเนี่ยที่เกาหลีใช่ไหมโอ้ตื่นเต้นฝุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็เลือกรูปภาพมานะคะ เป็นรูปน้องลิซ่านอนอยู่กับน้องลาบูบูเนาะน่ารักมากมายเลยค่ะขอขอบคุณค่ะคนที่ไป support น้องลิซ่านะคะ รายชื่อก็ตามที่แอดแปะให้เลยนะ
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.